ที่นี่นะคะริมชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 30 นะคะ 30 ธันวาคม 2566 นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 22:35 น.ค่ะ ก็จะเป็นวันหยุดยาวของหลายๆคนเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ คนก็มาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มาจากกรุงเทพนะคะ เพื่อมาเตรียมเคาท์ดาวน์กันที่ริมชายหาด จอมเทียนพัทยานะคะ มาเที่ยวทะเลกันมากมายเลยค่ะ นี่เพิ่งวันที่ 30 นะคะ ยังไม่ 31 นะคะ คึกคืนมาก ชายหาดตอนนี้นะคะ มีผู้คนหนาแน่นมากๆเลยค่ะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ คิดว่าน่าจะมี เพื่อนๆพี่น้องมากมายนะคะ มาเคาท์ดาวน์กันที่ริมชายหาด ทะเลที่จอมเทียนนะคะ หนาแน่นกันมากๆเลยค่ะ นี่คือ บรรยากาศณตอนนี้นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆเลยค่ะ 1 ปีเรามีครั้งเดียวนะคะ เต็มที่ ให้สุดไปเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศ รอบๆริมชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ